ก็กลัวบ้างนะครับ เพราะว่ากลัวไปติดกับคนในครอบครัวนะครับ
ไม่ไม่กลัวฮะเพราะว่าเรามีเครื่องป้องกันอยู่
ถ้าเขามีเขามีหน้ากากก็ไม่ไม่เป็นไร
ไทยจีนฝรั่งส่วนมากจะไอกระดอกกระแดกแล้วก็เหมือนมีเชื้อหวัด ขึ้นมาบนรถนิดนึงนะครับ ถ้าป่วยนี่เหนื่อยแน่นอนครับ ทั้งค่าเช่าค่าใช้จ่าย แล้วก็คนในครอบครัว
ก็ทุกวันนี้เวลาเขาออกไปทำงานก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าขับรถก็ต้องเจอผู้โดยสาร ก็พยายามที่จะให้เขาใส่แมสแล้วก็ทำความสะอาด
ไม่ไม่คิดจะหยุดครับ ไม่คิดจะหยุด เพราะว่ามันเป็นอาชีพเรา มันก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปอะฮะ เราก็ต้องกินต้องใช้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัว ค่าใช้จ่ายเรื่องรถ เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปครับ